สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ทรายสนใจแล้วก็ลองทานอาหารเสริมกลุ่มคอลลาเจนเยอะที่สุดเลยค่ะ สาเหตุก็คือทางเราได้เข้ารับทำการผ่าตัดเข่านั่นเองนะคะ ถ้าใครติดตามน่าจะพอทราบเนาะว่าทรายเนี่ยมีอาการเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาหรือว่า เอ ซี แอล ขาดนะคะ ก็เลยเข้ารับทำการผ่าตัด เพราะว่าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายเล่นกีฬาการผ่าตัดก็ถือว่าเป็นวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับทรายนะ แล้วเราก็เลยหันมาสนใจตัวคอลลาเจนเพราะว่าเขาจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพวกเอ็นข้อต่อให้มันแบบซ่อมแซมตัวเองได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันอย่างที่เราเห็นกันนะคะว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกลุ่มคอลลาเจนเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะมาคุยกันในเรื่องของสิ่งสำคัญที่เราควรจะพิจารณาในการเลือกทานอาหารเสริมกลุ่มนี้กันค่ะสำหรับทรายนะคะ อย่างแรกเลยนะก็คือเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพการผลิตค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะคือเรื่องของส่วนผสมค่ะ เพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมันก็มีหลายขนาดโมเลกุลนะคะ ถ้าเราเลือกแบบที่ขนาดเล็กดูดซึมได้ดี มันก็จะได้ผลที่ดีกว่า รวมถึงส่วนผสมในเรื่องสารประกอบอื่นๆที่เขาใส่เพิ่มมานะคะ อย่างวิตามินซีเนี้ยก็เป็นตัวที่จำเป็นเนาะ เพราะว่าเขาช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์คอลลาเจนนั่นเองนะคะ และอย่างที่สามค่ะก็คือเรื่องของรสชาติแล้วก็ราคาค่ะและในคลิปนี้ก็จะมารีวิวคอลลาเจนที่เขามีคุณสมบัติครบตามข้อควรพิจารณาที่เล่าไปข้างต้นนะคะ เป็นแบรนด์น้องใหม่ค่ะ กระป๋องนี้เลยชื่อว่า well u Collagen นะคะ จะเป็นกระป๋องสีเทาฉลากสีฟ้าอมน้ำเงินแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าช่วยบำรุงได้แบบหลายด้านเลยนะคะ โดยส่วนผสมของเขาก็จะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์ที่ดูดซึมได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีและส่วนผสมอื่นด้วยที่จะเข้าไปบำรุงทั้งเรื่องผิวพรรณกระดูกเอ็นข้อต่อผมแล้วก็เล็บค่ะมาดูรายละเอียดของส่วนผสมกันนะคะ ใน well u Collagen เนี่ยจะมีส่วนผสมทั้งหมด หก อย่างด้วยกันค่ะ ส่วนผสมหลัก สอง อย่างแน่นอนก็คือคอลลาเจนนะคะ ตามหน้ากระป๋องเลยก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์ซึ่งเขาเขียนมาเลยนะว่าทั้งกระป๋องเนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งแสน มิลลิกรัมนะคะ โดยคอลลาเจนทั้งสองตัวที่เขาใส่มาเนี่ยค่ะ เป็นคอลลาเจนแบบที่ผ่านกระบวนการย่อยให้มันมีโมเลกุลขนาดเล็กอยู่แล้วนะคะ จึงดูดซึมได้ง่ายค่ะ โดยเฉพาะตัวไดเปปไทด์นะคะ เป็นโมเลกุลที่มีขนาดเล็กที่สุดค่ะสามารถเข้าไปดูดซึมที่ผนังลำไส้เล็กเราได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการย่อยในกระเพาะอาหาร ส่วนตัวไตรเปปไทด์เนี่ยก็จะโมเลกุลใหญ่กว่าตัวไดเปปไทด์นะคะ แต่ว่าก็ยังมีขนาดเล็กกว่าพวก hydrolyzed คอลลาเจนที่เราเห็นทั่วไปในอาหารเสริม จึงสามารถดูดซึมได้ดีเช่นเดียวกันค่ะนอกจากส่วนผสมหลักที่เป็นคอลลาเจนสองชนิดก็ยังมีอีกสี่ส่วนผสมสำคัญนะคะ อย่างแรกค่ะก็คือวิตามินซี บอกเลยว่าวิตามินตัวนี้จำเป็นมากๆนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยต้องใช้วิตามินซีในกระบวนการสังเคราะห์คอลลาเจนค่ะ อย่างที่สองก็คือไบโอตินนะคะ ตัวนี้น่าจะคุ้นชื่อกันบ้างเนาะ ไบโอตินเนี่ยจะช่วยบำรุงในเรื่องของผมแล้วก็เล็บของเราเนี่ยค่ะ อย่างที่สามค่ะคือเซรามายที่สกัดจากจมูกข้าวญี่ปุ่นค่ะ เซรามายนะคะก็จะช่วยเสริมในเรื่องของปราการผิวหรือว่า skin barrier เนี่ยทำให้ผิวของเราแข็งแรงค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือสารสกัดที่ได้จากเห็ดหูหนูขาวค่ะเขาจะมีสารที่เป็น hyaluronic acid หรือว่าสารอุ้มน้ำนะคะก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นดีค่ะอันนี้ขอเล่าเสริมให้เผื่อใครที่อาจจะยังไม่ทราบนะคะคือคอลลาเจนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในส่วนประกอบหลักของร่างกายเรานะคะจะพบได้มากบริเวณผิวหนังของเราค่ะแล้วก็มีในกระดูกเอ็นข้อต่อนะคะซึ่งร่างกายเราเนี่ยสามารถสังเคราะห์คอลลาเจนเองได้ค่ะแต่ว่ามันก็จะสังเคราะห์น้อยลงไปเรื่อยๆเมื่อเรามีอายุเพิ่มขึ้นนะคะนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเมื่อเราอายุมากขึ้นผิวเราถึงเหี่ยวลงไปนั่นเองค่ะโดยคอลลาเจนนะคะสามารถพบได้ในอาหารทั่วๆไปเลยค่ะก็จะพบมากในเนื้อสัตว์ปลาแล้วก็ผักใบเขียวนะคะแต่ความแตกต่างของการรับคอลลาเจนจากอาหารปกติกับการทานอาหารเสริมกลุ่มคอลลาเจนก็คือในอาหารเสริมเนี่ยเหมือนคัดมาแล้วเนาะว่าเป็นคอลลาเจนเพียวๆนะคะแล้วเขาก็นำไปผ่านกระบวนการย่อยให้มันมีโมเลกุลเล็กมาแล้วจึงง่ายต่อการดูดซึมแล้วก็นำไปใช้นั่นเองแล้วก็ไม่มีปัญหาพวกแคลอรี่ที่เพิ่มมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในอาหารปกติที่เราทานเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่คอลลาเจนเนาะเขาก็มีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินเกลือแร่ที่จำเป็นต่อร่างกายเรานะคะดังนั้นไม่ว่าเราจะทานอาหารเสริมหรือว่าไม่ทานการเลือกรับประทานอาหารหลักให้ครบห้าหมู่เนี่ยจึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอยู่ค่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนแอบเข้าใจผิดนะคะก็คือการทานอาหารเสริมคอลลาเจนเนี่ยมันจะได้คอลลาเจนเข้าไปเติมให้ผิวเนียนเด้งเลยไหมบอกเลยไม่ใช่นะคะไม่ว่าเราจะรับคอลลาเจนจากอาหารเสริมหรือว่าจากอาหารนะคะมันคือการรับสารตั้งต้นนะคะที่ร่างกายจะนำไปใช้สังเคราะห์เป็นคอลลาเจนค่ะซึ่งการสังเคราะห์นี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีวิตามินซีนะคะดังนั้นค่ะไม่ว่าเราจะทานอาหารหรือว่าทานอาหารเสริมนะคะถ้าจะให้ร่างกายสังเคราะห์คอลลาเจนได้ดีก็ควรจะมีวิตามินซีร่วมด้วยค่ะและเราสามารถเลือกได้ไหมว่าจะให้มันไปแบบสังเคราะห์ให้ผิวมันเนียนหรือว่าให้เอ็นข้อต่อมันแข็งแรงอันนี้ก็เลือกไม่ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าร่างกายเราเนี่ยจะดึงไปใช้เพื่อซ่อมแซมฟื้นฟูสิ่งไหนมากกว่ากันค่ะ well u คอลลาเจนจะมาในรูปแบบกระป๋องนะคะซึ่งเวลาที่เราเปิดทานครั้งแรกเนี่ยก็จะมีซีลปิดสนิทมาให้แบบนี้ด้วยนะคะแต่ความพิเศษค่ะคือเมื่อเปิดกระป๋องออกมานะคะจะพบนี่เลยเป็นถุงซิปล็อกอีกหนึ่งชั้นนะคะซึ่งการที่เขาทำเป็นถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะก็จะช่วยได้ดีในเรื่องของการรักษาความสะอาดแล้วก็ลดปัญหาเรื่องความชื้นนะคะและในกระป๋องก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะคะซึ่งปริมาณการทานเนี่ยก็คือวันละหนึ่งช้อนตวงค่ะด้านในก็จะลักษณะเป็นผงสีขาวแบบนี้นะคะซึ่งเนื้อผงคอลลาเจนเขาอะค่ะจะตักให้ดูว่าเป็นเนื้อแบบละเอียดมากๆเลยนะคะทีนี้เรามาลองชงทานกันฉันก็จะตักขึ้นมานะคะหนึ่งช้อนตวงแบบนี้แล้วก็เทใส่ลงในน้ำเลยนะคะซึ่งจะชงเป็นน้ำเปล่าหรือว่าพวกน้ำผลไม้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ใช้ช้อนทำการคนเขาให้เข้ากันนะคะเทียบกับแบรนด์อื่นที่ใจเคยทานถือว่าตัวนี้ละลายน้ำค่อนข้างง่ายนะคะตอนที่เราชงเนี่ยค่ะจะเห็นว่าเขาเป็นสีขุ่นๆนะคะเดี๋ยวคนไปสักพักเนี่ยเขาจะค่อยๆใสขึ้นค่ะ คนไปสักแป๊บนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะแทบจะใสเหมือนน้ำเปล่าปกติแล้วนะคะ อัตราส่วนในการชงตามข้างกระป๋องเนี่ยเขาเขียนว่า หนึ่ง ช้อนตวงต่อน้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยใส่ว่าใช้น้ำเยอะขึ้นมานิดนึงอะค่ะ มันจะแบบชงแล้วก็ละลายได้เร็วนะคะ ส่วนตัวใส่ก็จะทานอยู่ที่ประมาณเนี้ยค่ะ มาเดี๋ยวใส่ลองทานให้ดูเลยนะ หมดแก้วแล้วนะคะ ส่วนตัวใส่ว่าทานง่าย กลิ่นแบบไม่ได้ชัดอะไร คือเนี่ยใส่ชงแบบน้ำเปล่าเลยนะ ก็สามารถแบบดื่มเข้าไปได้ง่ายๆนะคะ เขาจะแบบมีความเป็นเรียกว่าเป็นกลิ่นเฉพาะตัวละกัน หลายคนแบบเอ้ยคอลลาเจนมันจะคาวไหม คือใส่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบมีความคาวอะไรขนาดนั้นนะคะ แค่เป็นกลิ่นแบบมีความอื่นๆนมๆของเขานิดนึงอะแต่ถ้าทานทุกวันนะมันก็ชินไม่ได้แบบทานยากอะไร ไม่ได้มีรสอะไรประหลาดโผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมมาจากทางแบรนด์นะคะ ก็คือตัวคอลลาเจนที่เป็นไดเปปไทด์อะค่ะที่มีโมเลกุลเล็กดูดซึมได้ดีที่สุดตัวนั้นอะเขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาอยู่นะคะ ก็คือถ้าใส่ตัวนี้มาก็อาจจะมีกลิ่นได้บ้าง แต่ถามว่าทานง่ายไหมทานง่ายค่ะ หมดแก้วเรียบร้อยแล้วจ้าวิธีการทานอาหารเสริมกลุ่มคอลลาเจนให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็คือทานตามปริมาณที่เขาแนะนำค่ะ อย่าง well u คอลลาเจนเนี่ยก็แนะนำวันละ หนึ่ง ช้อนตวงนะคะ หนึ่ง กระป๋องของเขาจะทานต่อเนื่องได้ที่ ยี่สิบ วันค่ะสำหรับช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการทานคอลลาเจนนะคะ ก็คือแนะนำให้ทานตอนท้องว่างนะคะ มันจะดูดซึมได้ดีกว่าค่ะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยไซก็จะทานตอนตื่นนะคะ ตื่นมาปุ๊บก็ชงทานไปเลยค่ะ ดื่มเสร็จไปแล้ว หนึ่ง แก้ว ดื่มน้ำตามเพิ่มอีกแก้วหนึ่งนะคะ การทานน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้ดูดซึมได้ดีขึ้นไปอีกค่ะ และสิ่งสำคัญนะคะที่จะทานแล้วเห็นผลก็คือการทานต่อเนื่อง และลดปัจจัยที่มันจะไปทำลายคอลลาเจนของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนน้อยความเครียดการโดนรังสี ยู วี หรือว่าการทานเหล้าสูบบุหรี่นะคะ ลองคิดดูเราเสริมเข้าไปอย่างเดียว แล้วก็ยังทำลายทิ้งอยู่นั่นแหละ มันก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นผลสักทีนะคะ และนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็คือคอลลาเจนของ well u อะค่ะ เขาสกัดมาจากปลาน้ำจืดไม่ใช่ปลาทะเลนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอาการแพ้มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลมากนะคะ ใครที่เคยมีประวัติเรื่องแพ้ปลาหรือว่าแพ้อาหารทะเลเนี่ยไซก็แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ก่อนดีกว่าค่ะ และเรื่องของราคานะคะ well u Collagen เนี่ยราคาปกติจะอยู่ที่กระป๋องละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตอนนี้เขามีโปรลดเหลือ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะเซหารเฉลี่ยให้แล้วนะคะ ทาน ยี่สิบ วันตกวันละ สามสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ก็ถือว่าทำราคามาดีเลย แล้วก็หาซื้อง่ายด้วย เพราะว่ามีจำหน่ายที่วัตสันทุกสาขาค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ถ้าไม่อยากออกจากบ้านแนะนำช้อปปิ้งออนไลน์เลยค่ะ สะดวกมาก เข้าไปที่วัตสันออนไลน์หรือว่าที่ อาร์ เอส Mall ได้เลยค่ะ ใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็แอดไลน์ไปสอบถามได้เลยนะคะที่ แอท well u ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย